ค่ะไปติดตามข่าวสารจากทางเทศบาลนครขอนแก่นในช่วงเทศบาลบ้านเฮานะคะ นายพีรพลพัฒนพีระเดชนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นพร้อมด้วยคณะผู้บริหารได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการก่อสร้างสวนสาธารณะสวนรัชดานุสรณ์ที่ได้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อให้เป็นอุทยานการเรียนรู้สำหรับเด็กซึ่งจะประกอบไปด้วยกิจกรรมสำหรับเด็กอาทิเช่นห้องสมุดเด็กศาลาเล่านิทานและลานภูเขาสำหรับเด็กพร้อมกับจัดเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทั้งกลางวันและกลางคืนและมีไฟฟ้ารอบทั้งบริเวณซึ่งคาดว่าจะเปิดให้ประชาชนเข้าไปใช้บริการได้ในช่วงกลางเดือนมีนาคมนี้ด้านนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นกล่าวว่าสวนสาธารณะรัชดานุสรณ์เป็นสวนใจกลางเมืองขอนแก่นซึ่งเทศบาลนครขอนแก่นได้มีการปรับปรุงให้เป็นสวนสาธารณะที่พักผ่อนรวมไปถึงเป็นสถานที่ที่ให้ความรู้แก่เด็กและเยาวชนโดยจะมีห้องสมุดเด็กไว้คอยบริการอีกด้วยค่ะ
พื้นที่สวนรัชดาเองเนี่ยจะมีพื้นที่ประมาณ 10 ไร่ มีการส่งมอบให้เทศบาลนครขอนแก่นเข้ามาสู่การปรับปรุงเนี่ย เมื่อประมาณสัก 4 ปีที่แล้ว โดยมีแนวคิดว่าจะปรับปรุงสวนรัชดาจากเป็นลานโล่งๆ แล้วก็เป็นที่เสื่อมโทรม มีผู้มาประกอบอาชีพอันไม่พึงประสงค์ แล้วก็ จะต้องทำให้มีซอกหลืบแล้วก็มืดๆอยู่บ่อยๆนั้นเนี่ย ทำให้กลายเป็นพื้นที่เปิดกว้าง แล้วเพิ่มแสงสว่างเข้าไป แล้วให้ประชาชนใช้สอยในรูปแบบของอุทยานแห่งการเรียนรู้ เป็นอุทยานในคอนเซปต์ของครอบครัว เพื่อให้ ทั้งพ่อแม่และก็ลูกมาใช้สถานที่บริการเหล่านี้ได้ ถ้าจะซักถามว่าวันไหนจะใช้สวนรัชดานุสรณ์นี้ได้ในภาคประชาชน ผมคิดว่าประมาณสัปดาห์หน้าครับ วันที่ 9 มีนาเป็นต้นไป ทุกอย่างจะแล้วเสร็จ มีรปภ.ดูแลในการรักษาความปลอดภัย มีระบบกล้องวงจรปิดในการ บันทึกสำหรับคนที่แอบมายิงไฟ แอบมาขโมยสายไฟ มีระบบการมีคนเข้ามาตัดหญ้าบำรุงรักษาตกแต่งกิ่งต้นไม้ สมาคมไทยสร้างสรรค์เข้ามาเพื่อที่มาดูแลห้องสมุดเด็ก แล้วค่อยๆ ปรับปรุงและพัฒนา จะมีคนมาคอยดูแลเป็นพี่เลี้ยงให้กับเด็กๆ ในกรณีที่เข้ามาเล่นสวนสนุกต่างๆ และในยามวิกาลตลอด 24 ชั่วโมงจะมีรปม.ซึ่งฝึกโดยสภ.เมืองขอนแก่น ให้เป็นรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ซึ่งเรียกว่าความรักษาความปลอดภัยของชุมชนเทศบาลนครขอนแก่น จะมีหน้าที่เข้ามาดูแลตลอด 24 ชั่วโมงครับ ดังนั้นรับประกันได้ว่าสว่างปลอดภัย และใช้บริการได้หลากหลายวัตถุประสงค์ ภายใต้อุทยานการเรียนรู้สวนรัชดานุสรณ์ของเราครับ เชิญชวนทุกท่าน มาใช้บริการได้ตั้งแต่วันที่ 9 มีนาเป็นต้นไปครับ